ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่หน้าวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาด ก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆวัดป่าบ้านตาดนะครับ ทางเข้าก็จะมีโปสเตอร์ขององค์หลวงตา และพระธรรมคำสอนองค์หลวงตานะครับ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นมากครับ มีรูปภาพองค์หลวงตาในอิริยาบถต่างๆ พร้อมคำธรรมคำสอนองค์หลวงตา ให้พวกเราได้น้อมนำไปปฏิบัติ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นสงบ ก็จะมีการช่วยชาติเป็นประวัติศาสตร์ ผลจากโครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวจำนวน 1,119 แท่งทองคำนะครับ แท่งละ 12.50 กิโล องค์หลวงตาพากู้ชาติ ขนลุกเลยครับ บริเวณลานวัด ก็จะเป็นศาลาการเปรียญที่หลวงตาอนุญาตให้สร้างดั้งเดิม ด้านข้างก็จะเป็นโรงน้ำร้อน สถานที่ ถวายเพลิงสรีระองค์หลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนครับ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี กุฏิ ห้องนิพพานองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี หลวงพ่อปัญญาวัตโต อติธาตุ พระอาจารย์ปัญญาวัตโต ปีเตอร์จอห์นมอร์แกน
ไม่ได้ข่าวเลย ไม่ได้ข่าวเลย เราแต่เราก็ยังมีความหวัง
เออ
เราก็ไม่ใช่เราก็หวังปาฏิหาริย์เนาะ
ที่ยามันเป็นที่รักษา ถ้าขนาดเรามันเยอะ หรืออาจจะ